ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็แวะๆวนๆเวียนๆ <laughs> ดูแต่ไอ้พูดแต่เกี่ยวกับไอ้ ปุ๋ยรับรวงข้าวนี่แหละพี่น้อง ก็ คือพอดีไอ้ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นก็คอมเมนต์มาก็บอกว่า คือสรุปแล้วนี่เพิ่นว่าสรุปแล้วนี่ ปุ๋ยรับรวงนี่ ละเฮาใส่วันที่เท่าใดกันแน่ เราใส่วันที่เท่าไหร่กันแน่ ก็คือพี่น้อง ก็กรมวิชาการเกษตรบ่แม่นกรมวิชาการเกษตรหรอกคือในหลักความเป็นจริงนะพี่น้องในหลักความเป็นจริงนะ ก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่า ใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ คือต้องใส่ก่อน ข้าวถอดรวง30มื้อพี่น้อง ต้องใส่ก่อนข้าวถอดรวง30วัน เพื่ออิหยัง ก็เพื่อให้ข้าวนี่พี่น้องมันได้สะสมอาหารมันได้เตรียมตัว แม่นบ่ เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ สร้างเมล็ดสร้างแป้งสะสมอาหารอิหยังในซุมนี้แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ก่อนข้าวถอดรวง30มื้อ แม่นบ่ ก็คือค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ วันที่15กันยานี่แหละพี่น้องวันที่15กันยานี่แหละ ของทุกปี แต่บัดนี้ FC เพิ่นก็ถามมาบอกว่าเอ้า บางคนบัดคือบอกว่าให้ใส่ก่อน ให้ใส่ก่อนวันที่15บางคนผัด บางช่องบัดคือบอกว่าให้ใส่หลังวันที่15สรุปแล้วนะมันเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่ คือพี่น้องตามหลักแล้วนี่ ค่าของไอ้แสงแต่ละปีนี่อันนี้เขาพูดถึงว่าค่าเฉลี่ยไงพี่น้อง คือข้าวมะลิ105นี่หรือว่าข้าวเหนียวกข6นี่ คือเขาก็บอกอยู่แล้วว่าข้าวไวแสง เพราะฉะนั้นนี่ ในช่วงเดือนกันยาเนี่ยพี่น้องของทุกปีนี่ ดวงอาทิตย์นะพี่น้องดวงอาทิตย์ กลางเว็นมันสิสั้นกว่ากลางคืน กลางคืนมันสิยาวกว่ากลางเว็น เพราะฉะนั้นนี่ ในช่วงเดือนกันยานี่แหละเราจำเป็นต้องใส่ แต่ทีนี้พี่น้องบางปีน่ะ แสงน่ะพี่น้องบางปีน่ะแสงของดวงอาทิตย์เนี่ย ต้นเดือนกันยานี่มันก็สั้นแล้วแม่นบ่แต่บางปีนี่ ปลายเดือนกันยาพู้น แสงมันจั่งสั้น พี่น้องก็สังเกตง่ายๆบางปีน่ะบางปีหรือว่าปีไหนที่มันหนาวเร็วเนี่ย พอมันหนาวเร็วปั๊บเนี่ย แสงมันก็จะสั้นเร็วในช่วงต้นเดือนกันยาแม่นบ่ แต่ถ้าปีไหนที่มันยังไม่หนาวเนี่ย มันหนาวช้าเนี่ย แสงดวงอาทิตย์มันก็จะไปสั้นในช่วงปลายเดือนกันยา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าค่าเฉลี่ยไงพี่น้อง ค่าเฉลี่ยไง ก็คือบางปีเนี่ยข้าวก็ถอดรวงเร็วแม่นบ่ บางปีก็ข้าวก็ถอดรวงช้า เพราะอะไร เพราะว่าข้าวนาปีนี่มันขึ้นอยู่กับแสงดวงอาทิตย์พี่น้อง มันขึ้นอยู่กับแสงดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นนี่ค่าเฉลี่ยของการใส่ปุ๋ยเนี่ยพี่น้อง เดือนกันยานี่ เขาเฉลี่ยมาพี่น้อง เขาเฉลี่ยมาก็คือช่วงกลางเดือนกันยา แม่นบ่ แต่บางปีเนี่ยมันก็อาจจะเร็ว เร็ว เร็วก็คือในช่วงต้นเดือนกันยาก็ได้แม่นบ่ แต่บางปีนี่อาจจะใส่ช้าในช่วงปลายเดือนกันยาก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็ต้องอยู่ในช่วงเดือนกันยานี่แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าถ้าสิใส่ปุ๋ยนี่ ให้ใส่ในช่วงกลางเดือนกันยาเป็นต้นไป ในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 25 กันยา ถามว่าจะใส่เร็วกว่านี้ได้ไหม ก็อย่างเช่นใส่วันที่ 10 กันยา ก็ได้พี่น้อง ก็ได้คือกัน แต่ถามว่าประโยชน์ที่มันจะเอาไปใช้ในการตั้งท้องเนี่ย มันก็อาจจะได้ไม่เต็มที่ ไม่เต็มที่เพราะอะไร เพราะว่าแสงไงพี่น้อง เพราะเกี่ยวกับแสงนี่แหละ <coughs> เพราะว่าต้นข้าวนี่ ถ้าแสงกลางวันมันสั้นปุ๊บนี่ ต้นข้าวเนี่ยมันจะเปลี่ยนพี่น้อง มันจะเปลี่ยนการเจริญเติบโตทางลำต้น เป็นการเจริญเติบโตทางการสืบพันธุ์ แต่ถ้าเราไปใส่ก่อนที่แสงมันจะสั้นนี่ มันก็จะเจริญเติบโตทางลำต้นแทน เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นส่งผลให้นี่ ถ้าเราใส่เร็ว ถ้าเราใส่เร็วนี่ ใส่ทั้งๆที่ต้นข้าวมันยังไม่เปลี่ยนแปลง มันยังไม่เปลี่ยนแปลง <coughs> โอ้ย ขอโทษพี่น้อง คือมันยังไม่เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมันน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเราไปใส่ปุ๋ยเร็วนี่ มันสิเฮ็ดให้ต้นข้าวเฮานี่สูงซื่อๆ พี่น้อง แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราใส่ถูกช่วงเวลาที่ต้นข้าวมันจะเอาไปสร้างเกี่ยวกับเมล็ด หรือว่าเอาไปสร้างเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของมันนี่ ต้นข้าวมันจะไม่สูงไงพี่น้อง มันจะเอาไปเกี่ยวกับกระบวนการสืบพันธุ์ของมัน ก็คือสร้างระแง สร้างเมล็ด สร้างแป้งอิหยังของมันนี่แหละ เพราะฉะนั้นผมสิบอก ผมสิย้ำอยู่เสมอว่า พอถึงเดือนกันยาแล้วเนี่ย เข้ากลางเดือนกันยาแล้วเนี่ย ถึงข้าวคุณจะกลม หรือข้าวคุณจะไม่กลม คุณก็ต้องใส่พี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนนี่บอกว่า โอ๊ย ข้าวยังไม่กลมไม่ใส่หรอก ไปใส่ในช่วงต้นตุลาพุ้น ถามว่าคุณใส่ในช่วงต้นตุลาน่ะ อีก สมมุติว่าคุณใส่ช่วงต้นตุลา แล้วพอกลางเดือนตุลา ข้าวก็ถอดแล้ว แม่นบ่ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าช่วงนั้นน่ะพี่น้อง คือข้าวที่มันกลมในช่วงนั้นน่ะ มันจะกลมแค่ 3-4 วันเองนะ แล้วพอกลางเดือนตุลามันถอดฮวงเลยเด้ แต่ตรงกันข้ามข้าวที่มันกลมในช่วงไอ้กลางเดือนกันยานี่ คือมันจะกลมไปจนถึงนู่นน่ะ กลางเดือนตุลาพุ้นมันจั่งถอดฮวง เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลา 1 เดือน ระยะเวลามันจึงยาวนาน ระยะเวลามันจึงมีเวลาสะสมอาหาร มีเวลาแต่งตัว มีเวลาสร้างแป้ง สร้างใบ สร้างลำต้นอิหยังแบบ มีเวลาบำรุงนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ต้นข้าวอันไหนที่มันอุดมสมบูรณ์ หรือว่าที่มันกลมตั้งแต่เดือนกันยานี่ ต้นข้าวมันสิฮวงใหญ่พี่น้อง แต่ตรงกันข้าม ถ้าต้นข้าวต้นไหนที่มันเดือนกันยาแล้วก็ยังไม่กลม ปลายเดือนกันยาแล้วก็ยังไม่กลม มันไปกลมในช่วงไอ้ต้นเดือนตุลานี่ กลมประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะ แล้วอีกอาทิตย์ถัดมาก็ถอดฮวงเลย ไอ้มันนั่นน่ะ มันรวงมันเล็กพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมถึงบอก ผมถึงย้ำอยู่เสมอว่า ถึงกลางเดือนกันยาแล้วน่ะ ถึงข้าวคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมน่ะ คุณต้องบำรุงให้ได้ ถ้าคุณบำรุงไม่ได้ปุ๊บ ก็คือคุณมันเลยเวลาไปแล้วนะพี่น้อง เหมือนกันกับคนนี่พี่น้อง เหมือนกันกับคนนี่ เรากินข้าวนี่ ไม่ใช่ว่ากินเข้าไปปุ๊บ จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย มันไม่ใช่ไงพี่น้อง เรากินข้าวเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องเคี้ยวก่อน เคี้ยวเสร็จปุ๊บก็ต้องกลืน กลืนเสร็จปุ๊บมันก็ต้องลงมากระเพาะ แม่นบ่ ลงมากระเพาะแล้วก็ให้กระเพาะย่อยอีก ย่อยเสร็จก็ลงมาลำไส้อีก แม่นบ่ พอลงมาลำไส้นี่ ถึงได้ดูดไปใช้งาน แม่นบ่ เข้าระบบเส้นเลือด เข้าอะไรไปอีก เพราะฉะนั้นนี่ต้นข้าวก็คือกันพี่น้อง ต้นข้าวก็เหมือนกัน ที่เขาให้ระยะเวลา 1 เดือนก็คือให้ต้นข้าวนี่มันได้สะสมอาหาร มันได้สังเคราะห์แสง มันได้ใช้เวลา มันดูดมาทางราก แล้วก็ขึ้นมาลำต้น แล้วก็เอาขึ้นมาทางใบ สังเคราะห์แสง เสร็จปุ๊บก็ค่อยกระจายไปเป็นแป้ง เป็นอะไร เปลี่ยนเป็นแป้งเป็นอะไร เพราะฉะนั้นนี่ เขาถึงบอกว่าใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยมันต้องให้เวลากับต้นข้าว ไม่ใช่เสร็จปุ๊บข้าวจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย มันไม่ใช่พี่น้อง มันต้องใช้เวลา ระยะเวลา 1 เดือนเนี่ย มันเพียงพอ แต่ตราบใดก็ตาม ถ้าคุณไปใส่ในรับรวงในช่วงเดือนตุลาปุ๊บเนี่ย ปุ๋ยเจ้าน่ะ ปุ๋ยเจ้านี่ มันจะได้ประโยชน์น้อย และข้าวนี่มันจะเอาไปใช้ไม่หมด เอาไปใช้ไม่หมดยังไง ก็เพราะว่าพอกลางเดือนตุลาปุ๊บนี่ ข้าวมันถอดรวงเลยนะ แต่ปุ๋ยมันยังไม่หมดฤทธิ์ทีนี้ พอมันปุ๋ยมันยังไม่หมดฤทธิ์ปุ๊บนี่ เกิดปัญหาทันที เกิดโรคทันทีเลย ข้าวคุณเขียวปึ้งอยู่นี่ แต่ว่าข้าวมันถอดฮวงแล้วนะ ทีนี้แหละโรคตายรวงยอดขาวเลยแหละ เพราะว่าหยัง เพราะว่าใส่ปุ๋ยรับรวงช้าจนเกินไป เพราะฉะนั้นนี่ ใส่ปุ๋ยรับรวงก่อนข้าวถอดรวง 1 เดือนกะ อีกอันหนึ่งก็เพื่ออะไร เพื่อให้ปุ๋ยนี่มันหมดฤทธิ์พี่น้อง เพื่อให้ปุ๋ยมันหมดฤทธิ์ เพื่อให้ไม่ทำให้ต้นข้าวมันอ่อนแอ สรุปแล้วก็คือพี่น้อง การใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนี่ ค่าเฉลี่ยของมันเนี่ย ก็คือกลางเดือนกันยายน เฉพาะข้าวมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข6 เด้อ ถึงกลางเดือนกันยายน ถึงวันที่ 15 ปุ๊บนี่ วันที่ 15 ถึงวันที่ 25 กันยายนของทุกปีนะ ใส่เลย ถึงข้าวคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็แล้วแต่ คุณก็ต้องใส่ เพราะว่าถ้าคุณใส่ช้าปุ๊บก็มันก็ได้ประโยชน์น้อย โอเคเนาะ เล่าสู่กันฟัง ไปพิจารณาดู ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง คุณลองดู คุณดูหน้างาน แล้วคุณจะรู้เอง คือหมั่นสังเกตต้นข้าวเรา แล้วคุณจะรู้เองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ โอเค ส่ำนี้ล่ะ